สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ตาอ๊อด for fun channel นะครับ channel ของคนรักบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสวนบ้านสวยบ้านในฝันบ้านงบน้อยนะครับ วันนี้ได้พามาดูไอเดียบ้านนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่บ้านหนองยะปล้องนะครับอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครครับทุกท่านครับ ครับเป็นบ้านทรงปั้นหยานะครับ หลังคา มุกคู่นะครับ หลังคามุงด้วย ซีแพคโมเนียสีเทานะครับ ขนาดหน้ากว้าง 12 เมตรนะครับ ลึก 13 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านได้เดินดูรอบๆก่อนนะครับ ครับด้านนี้เป็นตัวบ้านนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ล็อกนะครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าตัวบ้านนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ล็อกนะครับ ล็อกละ 4 เมตร เป็น 12 เมตรนะครับ ครับ ซึ่งด้านหน้าก็ติด ตกแต่งด้วย หินทรายนะครับ ทาโทนสีขึมนะครับ แล้วก็ ติดบัวนะครับ ครับมีหน้าต่าง บานกระทุ้ง2บานนะครับ ตรง ห้องนี้ล็อกนี้นะครับ ครับแล้วก็นี่เป็นบันไดทางขึ้นนะครับ บันได3ขั้นนะครับ ครับตัวบ้านสูง 60 เซนนะครับ จากพื้นนะครับ ครับตรงเสาหน้าระเบียงก็ ตกแต่งด้วย หินทรายโทนสีขึมนะครับ ครับติดไฟติด ผนังนะครับ ครับนี่ครับเป็นบริเวณด้านหน้าตัวบ้านนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเดินดูด้านข้างนะครับ ครับนี่ครับด้านข้าง ครับ ตกแต่งด้วยเชอร่านะครับ ตกแต่งผนังด้วยเชอร่านะครับ เป็นหน้าต่าง บานเลื่อนนะครับ กระจกบานเลื่อนที่ห้องนอนนะครับ ติดบัวครับติดบัวที่ข้างล่างนะครับ สีอาแล้วก็ทาสีกันเปื้อนสีเทานะครับ ด้านบนขอบหน้าต่างก็ติดเป็นบัวรอบสีขาวนะครับ ครับสำหรับฝ้ารอบนอกก็ เป็นฝ้าฉาบเรียบมีรูระบายอากาศนะครับ ครับนี่เป็นบริเวณด้านข้างนะครับ ทุกท่านครับ ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่เห็นยื่นออกมานี่เป็นห้องครัวนะครับ ยื่นออกมา2 เมตร 50นะครับ ครับนี่ครับให้ท่านผู้ชมได้ดู ด้านหลังนะครับ ครับเป็นหลังคาทรงปั้นหยามุงด้วยกระเบื้อง มุงด้วยซีแพคโมเนียนะครับ ครับนี่ครับ กว้างขวางมากครับ สวยงามครับ คาดสีพื้นด้วยสีเทานะครับ สีกันเปื้อน เทฟุตบาทล้อมรอบนะครับ บ้านหลังนี้งบประมาณการก่อสร้างอยู่ที่ 1,400,000 นะครับ ซึ่ง งบนี้อยู่ในช่วงปี 2563 นะครับ ที่ทางผู้รับเหมาตีราคางานออกมานะครับ ซึ่งราคาปัจจุบันก็อาจจะแพงกว่านะครับ เพราะว่าวัสดุได้ขยับราคาขึ้นครับ พวกเหล็กอิฐหินปูนทรายขยับราคาขึ้น ครับเดี๋ยวผมได้พาทุกท่านเข้าไปดูข้างในครับ ครับเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับ ครับเข้ามาก็เป็น ระเบียงนะครับตรงนี้เป็นระเบียงครับ ครับระเบียงหน้าบ้านขนาด2.50 เมตร คูณ8 เมตรนะครับ นี่ครับ ลงกระเบื้องปูพื้นด้วย กระเบื้องลวดลายดอกไม้นะครับ ครับเป็นกระเบื้องขนาด40 คูณ 40ครับ แล้วก็กันตกทำจากเหล็กกล่อง ขนาด2 นิ้วคูณ1 นิ้วนะครับ ครับนี่ครับบริเวณระเบียงด้านหน้านะครับ ครับฝ้าก็ เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ติดโคมไฟซาลาเปา ครับแล้วก็ ไฟ ดาวไลท์นะครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็มีส่วนตรงนี้ ต่อเติมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับปกติแล้วในแบบไม่มีนะครับตรงสี่เหลี่ยมข้างบนนี้ครับเพราะว่า เกิด ฝนสาดนะครับทางเจ้าบ้านก็เลยต่อเติมออกมาให้ ถึงบริเวณหน้าบ้านเลยครับ ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในตัวบ้านกันครับนี่ประตูหน้าบ้าน เป็นกระจกบานเลื่อนซ้ายขวานะครับ ครับ เข้ามาก็เป็นห้องโถงนะครับท่านผู้ชมครับ ขนาดห้องโถงครับ ยาว4 เมตรกว้าง4 เมตร ยาว8 เมตรนะครับท่านผู้ชมครับ ปูด้วย แกรนิโต้นะครับสวยงามครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับให้ได้ดูกันห้องโถงนะครับ4 เมตรคูณ8 เมตรนะครับกว้างขวางมาก ครับแล้วก็ข้างบนฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าหลุมครับท่านผู้ชมครับ ฝ้าหลุมครับสวยงามมากครับติดไฟ ดาวไลท์6 ดวงแล้วก็ โคมไฟตรงกลางอีก2 ดวงนะครับ ครับเป็นฝ้าหลุมครับสวยงามครับ ครับบ้านหลังนี้มีขนาดทั้งหมด4 ห้องนอนนะครับ4 ห้องนอน2 ห้องน้ำครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้พา ท่านผู้ชมมาดูห้องนอน1กันเลยครับ นี่ครับห้องนอน1นะครับพื้นก็ปูด้วยแกรนิโต้นะครับ ลายหินอ่อน ครับสีภายในห้องก็เป็นสีขาวนะครับ ข้างบนเป็น ฝ้าหลุมนะครับติดไฟดาวไลท์4 ดวงแล้วก็ โคมไฟ1 ดวงตรงกลางนะครับ ครับนี่ครับขนาดห้องอยู่ที่4 เมตรคูณ5 เมตรนะครับห้องนอน1กว้างขวางมากเลยครับ นี่ครับ บัวกันเปื้อนเป็นบัวเซรามิกนะครับ เซรามิกสีดำครับวาววับเลยครับ หน้าต่างเป็นหน้าต่างกระจก บานเลื่อนซ้ายขวานะครับ ติดหน้าต่าง2ช่องนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ ติดที่ผนังห้อง2ข้างเลยนะครับวิวก็เป็นวิวสวนนะครับเป็นหน้าต่างกระจกบานเลื่อนซ้ายขวาติดมุงลวดนะครับ ครับเป็นฝ้าหลุมนะครับสำหรับห้องนอน1ครับ สวยงามครับ ครับช่างเก็บรายละเอียดได้ดีมากครับ เรามาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเป็นห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำ ของห้องนอน1นะครับ ขนาด2เมตรคูณ3เมตรนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สุขภัณฑ์นะครับเป็นอ่างล้างมือติดกระจก นะครับแล้วก็ชักโครกนะครับ ติดผนังด้วย กระเบื้องติดผนังทั้งห้องเลยนะครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบครับ ติดไฟ ดาวไลท์2ดวงนะครับแล้วก็มีช่องรับแสง ครับช่องระบายอากาศนะครับ ครับสวยงามมากครับแบ่งโซนครับระหว่าง โซนชำระล้างแล้วก็ โซนขับถ่ายนะครับ ติดเครื่องน้ำทำน้ำอุ่นเรียบร้อยครับทุกท่านครับ ครับนี่ครับสวยงามมากครับ ห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้งบประมาณในการก่อสร้าง 1,400,000 นะครับ4ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงนะครับมาดูห้องนอน2นะครับ ห้องนอน2นี่ครับท่านผู้ชมครับ ครับพื้นก็ปูด้วยแกรนิโต้ เหมือนห้องโถงเหมือนห้องนอน1นะครับ มี หน้าต่างบานเลื่อน ครับ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนซ้ายขวานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแป๊บนึงครับเสียงจะได้ไม่สะท้อน ครับนี่ครับเป็นหน้าต่างบานเลื่อนติดมุงลวดนะครับ ครับข้างในเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ ติดโคมไฟ ซาลาเปา1ดวงแล้วก็ไฟดาวไลท์4ดวงครับทุกท่านครับ ครับแล้วก็มีหน้าต่างบานกระทุ้ง2บานนะครับ2ช่องครับ ครับนี่ครับหน้าต่างนะครับ กว้างขวางครับ4เมตร50คูณ4เมตร50ครับ ครับกว้างขวางมากน่าอยู่มากครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูห้องนอน3นะครับ ห้องนอน3ขนาด3เมตรคูณ4เมตร50ครับ ปูพื้นด้วยแกรนิโต้เหมือนทุกห้องเลยครับ เป็นฝ้าฉาบเรียบติดหน้าต่าง1ช่องเป็นบานเลื่อน ครับกระจกบานเลื่อนนะครับ ฝ้าฉาบเรียบมีโคมซาลาเปาแล้วก็ หลอด L หลอด ดาวไลท์2ดวงนะครับทุกท่านครับ ครับนี่เป็นห้องนอน3นะครับ เดี๋ยวให้ได้ชมห้องนอน4เลยครับ ห้องนอน4ก็ขนาดเดียวกันกับห้องนอน3นะครับ3เมตรคูณด้วย4เมตร50แต่ห้องนอน4นี่มีหน้าต่าง2ช่องนะครับ เป็นกระจกบานเลื่อนเป็นฝ้าฉาบเรียบ มี ไฟซาลาเปา1ดวงแล้วก็ดาวไลท์2ดวงนะครับ ครับนี่ครับเป็นห้องนอน4นะครับ ครับประตูห้องนอนทุกห้องครับเป็นประตูไม้นะครับขนาด80คูณ2เมตรทุกห้องนะครับห้องนอนครับนี่เป็นประตูไม้นะครับ ครับ ครับสวยงามครับ เดี๋ยวผม ให้ดูห้องน้ำรวมนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวมครับ ขนาดอยู่ที่1เมตร50คูณ2เมตร50นะครับ ครับนี่ครับติดกระเบื้องผนัง ทั้งห้องนะครับจนถึงฝ้าเพดานเลยครับ มีไฟ2ดวงนะครับ ครับ สวยงามน่ารักนะครับก็แบ่งมีแผงกั้นโซนระหว่างโซนขับถ่ายแล้วก็ โซนชำระล้างนะครับมี ชักโครกอ่างล้างมือนะครับ ครับแล้วก็ติดกระจกครับ นี่ครับน่ารักครับห้องน้ำครับ ครับเป็นบานประตู PVC นะครับทุกท่านครับ ครับทีนี้เดี๋ยวผมพาให้ดูห้องครัวนะครับ ห้องครัวครับท่านผู้ชมครับ นี่เข้ามาในห้องครัวครับ ปูพื้นด้วยแกรนิโต้ ครับเหมือนห้องอื่นๆครับมีเคาน์เตอร์รูปตัว L นะครับ เสียงจากกล้องไปเดี๋ยวขอ เปิดประตูด้านข้างนะครับ มีประตูออกด้านข้างนะครับ เป็นประตูไม้ขนาด 80 คูณ 2 เมตรนะครับ เคาน์เตอร์ตัว L ครับตรงนี้ครับ ครับนี่ครับมีซิงค์ล้างจาน2หลุมนะครับแล้วก็ ติดกระเบื้องขนาด 30 คูณ 40 ขึ้นมา3แผ่นนะครับแล้วจากนั้นก็ทาสีนะครับ ครับนี่หน้าต่างมีอยู่2ช่องนะครับกว้างหน่อยครับห้องครัวจะได้ระบาย กลิ่นเวลาทำกับข้าวนะครับ ก็เป็นฝ้าฉาบเรียบ แล้วก็ไฟ ดาวไลท์3ดวงนะครับ คำนี้แหละครับให้ได้ดูเป็นไอเดียนะครับทุกท่านครับเป็นบ้านทรงปั้นหยาหลังคามุกคู่นะครับ งบการก่อสร้างอยู่ที่ 1,400,000 นะครับ ขนาด4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วถ้ายังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามช่องและฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับครับสวัสดีครับ